せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่เก้าสิบเจ็ด กล่าวถึงตรงนี้นางแท่นเสียงหึทีนึงกล่าวต่อไปว่า แค่ทำท่าสวยงามหลอกตาผู้อื่นได้นิดหน่อยก็คิดว่าตัวเองเป็นจอมยุทธหญิงจริงๆอย่างนั้นหรือฮะเฉินฝางเป็นผู้ใดเขาขยับนิ้วนิดเดียวนางก็คงขาหักหากนางกล้าเหิมเกริมต่อหน้าเฉินฟางเขาตบแค่สองฉาดนางก็ตายแล้วอู่ไท่เฟยฟังแล้วพลันแย้มยิ้มยกนิ้วหัวแม่มือขึ้นกล่าวว่าความคิดของท่านน้าล้ำเลิศจริงๆแต่ว่านางขมวดคิ้วเข้าหากันอีกครั้งเอ่ยอย่างกังวล ไปลั่วเจิงนางคนชั้นต่ำนั่นมิใช่คนที่รับมือได้ง่ายๆมันจะยอมฟังคำสั่งพวกเราแต่งงานกับเฉินฟางแต่โดยดีได้อย่างไรกันหูหยินผู้เฒ่าเซินกล่าวว่า จุดนี้ไท่เฟยมิต้องกังวลอีกไม่กี่วันคือเทศกาลล่าปลาตามธรรมเนียมในปีที่ผ่านมาวังหลวงต้องจัดงานเลี้ยงเชิญขุนนางบุญบูและญาติพี่น้องของพวกเขามาร่วมดื่มกินกันพวกเราเพียงแต่ใช้โอกาสนี้แนะนำไปลั่วเจิงให้เป็นภรรยาของเฉินฟางต่อหน้าทุกคนไม่ว่านางตอบรับหรือปฏิเสธล้วนแต่ทำให้ตัวเองต้องตกอยู่ในสภาพขี่หลังเสือแล้วลงยากทั้งสิ้นหากรับปากนางต้องเป็นภรรยาของเฉินฟางหากนางกล้าปฏิเสธหูหยินผู้เฒ่าเสินแย้มยิ้มชวนขนลุกกล่าวต่อไปว่าก็เท่ากับยอมรับต่อหน้าทุกคนว่านางไม่ต้องการเฉินฟางเช่นนี้แล้วตระกูลไปไม่เพียงกลายเป็นศัตรูในสายตาของเฉินฟางโดยไม่รู้ตัวเกรงว่ากระทั่งไทฮองไทเฮากับฮ่องเต้ก็จะทรงติดร่างแหไปด้วย อย่าลืมเล่าตอนนี้ไปลั่วเจิงเป็นถึงธิดาบุญธรรมของไทฮองไทเฮาต่อให้นางไม่คำนึงถึงตัวเองก็ต้องคำนึงถึงหน้าตาของราชวงศ์ดังนั้นคำพูดปฏิเสธจึงมิอาจเอ่ยออกมาได้ง่ายดายเพียงนั้นอู่ไทเฟยพยักหน้ากล่าว แผนการของท่านนะล้ำเลิศอย่างแท้จริงแต่มีเรื่องหนึ่งที่ท่านนาก็รู้ดีแก่ใจตอนนี้เซ่อเจิงอ๋องกับนางคนชั้นต่ำนั่นสนิทชิดเชื้อกันมากในงานเลี้ยงเทศกาลล่าปาหากเฉินฟางอยู่ในงานท่านอ๋องก็ต้องอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันถึงตอนนั้นหากเซ่อเจิงอ๋องเอ่ยปากปฏิเสธ เขามีสิทธิ์อะไรมาปฏิเสธเล่า พูดให้น่าฟังสักหน่อย เขาคือพี่ชายบุญธรรมของไปลั่วเจิง พูดให้ฟังดูแย่สักหน่อย พวกเขาสองคนเป็นชู้รักกัน ขณะที่ความสัมพันธ์ทุกอย่างยังไม่ชัดเจน หากเซ่อเจิงอ๋องเสียกิริยา คัดค้านต่อหน้าทุกคน รังแต่จะนำคำครหามาสู่ราชวงศ์ ไม่แน่ว่าอาจนำมาซึ่งความเคียดแค้นชิงชังของเฉินฟาง ครั้นได้ยินดังนี้ อู่ไทเฟยไม่อาจไม่ยอมรับว่าขิงแก่เผ็ดจริงๆ แผนการที่ฮูหยินผู้เฒ่าเซินนำเสนอนี้ เรียกว่ายิงธนูดอกเดียวได้นกสองตัว ทั้งกำจัดไปลั่วเจิง ที่คอยขวางหูขวางตาออกไปได้ ทั้งเป็นประโยชน์แก่หลานสาวของตัวเอง อู่ไทเฟยแจ่มแจ้งในใจดี เซินชัยโหรปักใจรักมั่นต่อเซ่อเจิ้งอ๋อง ถึงแม้นางกับคุณชายตระกูลหวง มั่นหมายกันเมื่อหลายปีก่อน แต่ระยะนี้ตระกูลเซินคิดหาทางยกเลิกการแต่งงานกับตระกูลหวงอยู่ตลอดเวลา ขอเพียงเซินชัยโหรสามารถมัดใจเซ่อเจิ้งอ๋อง และแต่งงานเป็นพระชายาได้ อนาคตของตระกูลเซินก็จะก้าวไกลมิอาจประมาณ ฮูหยินผู้เฒ่าเซินที่นำเสนอแผนการล้ำเลิศเสร็จสิ้น เพิ่งเดินจากไป อู่ไทเฟยก็รีบไปหาฉู่กุ้ยถึงที่ เพื่อแบ่งปันข่าวดีนี้แก่เขาด้วยความตื่นเต้น ถึงแม้ถูกตบสามสิบที ทำให้ฉู่กุ้ยจมูกช้ำหน้าบวม แต่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต อู่ไทเฟยได้เชิญหมอที่ดีที่สุดในวังมารักษาฉู่กุ้ย เพียงเจ็ดแปดวัน หน้าที่บวมของฉู่กุ้ยก็บรรเทาลงจนแทบมองไม่ออก หลังเหตุการณ์ครั้งนั้น สองนายบ่าวคู่นี้ชิงชังคนในตำหนักปี้เยี่ย รวมถึงฮ่องเต้น้อยอย่างมาก คิดอุบายชั่วช้าสั่งสมไว้ในจิตใจทุกวัน เจ็บใจจนอยากจับสองคนนั้นมาสับเป็นหมื่นๆชิ้น เพื่อระบายความชิงชังในหัวใจ เจ้าบอกว่าฮูหยินผู้เฒ่าเซินคิดแผนการรับมือนางคนชั้นต่ำนั่นได้แล้วหรือ ยามนี้ในห้องมีเพียงฉู่กุ้ยกับอู่ไทเฟยสองคนเท่านั้น ตามกฎระเบียบในวัง คนเป็นบ่าวทุกคนต้องยกย่องเทิดทูนเจ้านาย ดังเทพพยดาทุกเวลา แต่ที่เห็นตอนนี้ฉู่กุ้ยกลับนั่งเอาขาพาดเข่าเหมือนนายท่านใหญ่ ในมือถือจอกสุรา ส่วนอู่ไทเฟยก็เปลี่ยนจากท่าทางเจ้านาย มาเป็นสตรียืนอยู่ด้านหลังฉู่กุ้ย บีบนวดไหล่ให้เขาอย่างนุ่มนวล กล่าวได้ว่ารูปโฉมของฉู่กุ้ยไม่เลวจริงๆ ปีนี้เขาอายุสี่สิบกว่าปีแล้ว แต่เป็นเพราะอยู่ในวังบำรุงรักษามาเป็นอย่างดี จึงดูไม่มีความแตกต่างกับบุรุษหล่อเหลาที่อายุยี่สิ สิบห้ายี่สิบหก ปี ส่วนอู่ไท่เฟยแม้มีอายุไล่เลี่ยกับเขา แต่สุดท้ายสตรีก็ต้านทานความชราสู้บุรุษไม่ได้ หางตามีริ้วรอยเหี่ยวย่นหลายเส้น เทียบกับชูกุ้ย นางดูชราอย่างบอกไม่ถูกทว่าเรื่องนี้มิได้ส่งผลต่อความลิงโลดในยามนี้ รีบชี้แจงแผนการที่ฮูหยินผู้เฒ่าเซินนำเสนอออกมาโดยละเอียด อากุ้ย ขอเพียงพวกเราวางแผนให้ไปลั่วเจิงแต่งงานกับเฉินฝางได้ ความแค้นในวันนั้นข้าก็เอาคืนให้เจ้าได้แล้ว ฉู่กุ้ยเงยหน้าขึ้น กรอกสุราในจอกลงท้อง จากนั้นจึงดึงอู่ไท่เฟยที่ยืนอยู่ด้านหลังคอยปรนนิบัติด้วยความกระตือรือร้นเข้ามาในอ้อมกอด แหวกเสื้อของอีกฝ่ายออกด้วยการกระทำอุกอาจ จุมพิษยอดเขางามทั้งสองบนหน้าอกอย่างรุนแรง อู่ไท่เฟยเคลิบเคลิ้มอ่อนระทวยอยู่ในอ้อมกอดของเขา ร้องครางเสียงเบา พลางจับฝ่ามือใหญ่ของอีกฝ่ายมาวางบนจุดเร้นลับของตน ฉู่กุ้ยถูกกิริยาเย้ายวนปลุกเร้าจนหน้าแดงไปหมด เขากดร่างมีเสน่ห์ในอ้อมกอดลงบนเตียง ฉีกถึงเสื้อผ้าบนร่างของอู่ไท่เฟยทิ้งไปอย่างดุร้าย ดุจดังสัตว์ป่าที่ถูกทิ้งให้หิวโหยมาสามวันสามคืน ชั่วขณะที่เรือนร่างอรชรยวนใจปรากฏแก่สายตาของฉู่กุ้ย เขาก็ควบคุมเลือดเนื้อที่ร่ำร้องอย่างคลุ้มคลั่งในกายไม่อยู่ ยกเรียวขาขาวเนียนทั้งสองข้างของนางขึ้นพาดไหล่ของตนโดยแรงในห้องห้องหนึ่งของตำหนักจินซิ่วเกิดเหตุการณ์รันจวนจิต ขันทีและนางกำนันที่เฝ้าอยู่ด้านนอกราวกับไม่รู้เรื่องแม้แต่น้อย ยามนี้บนหลังคาของตำหนักจินซิ่วกระเบื้องแผ่นหนึ่งถูกคนเปิดออกเบาๆและถูกคนวางลงเบาๆอีกครั้ง คนผู้นั้นเห็นภาพวาบหวามกับตาตัวเอง รอยยิ้มครุ่นคิดปรากฏขึ้นบนริมฝีปาก จากนั้นภายใต้แสงจันทร์รางเลือน นางมาอย่างแผ่วเบาและจากไปอย่างแผ่วเบา ตั้งแต่ต้นจนจบมิได้ก่อเกิดซุ้มเสียงแม้แต่น้อย ไม่นานวังหลวงก็ได้ต้อนรับการมาเยือนของงานเลี้ยงล่าปลาที่หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งสำหรับต้าฉีล่าปลาคือเทศกาลที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าชนชั้นสูงในวังหลวงหรือชาวบ้านธรรมดาต่างก็จัดสำรับอาหารพรั่งพร้อมบริบูรณ์ไว้ในบ้านเพื่อเฉลิมฉลองการมาเยือนของเทศกาลล่าปลาสำหรับชาวบ้านทั่วไปเทศกาลคือสัญลักษณ์ของประเพณีชนิดหนึ่งหากฐานะดีหน่อยก็จัดงานใหญ่โตเอิกกระเริก ฐานะด้อยหน่อยก็เป็นเพียงสิ่งที่ต้องดำเนินไปเท่านั้น แต่สำหรับบรรดาชนชั้นสูงในวังหลวง เทศกาลน้อยใหญ่ในแต่ละปีกลับขยายความออกไปในอีกความหมายหนึ่ง กล่าวให้ชัดเจน มันคือการให้สถานที่แก่คุณชายคุณหนูสูงศักดิ์ทั้งหลาย ได้รู้จักและสานสัมพันธ์กัน เช่นนี้ถึงเป็นประโยชน์ต่อการแต่งงานเสริมสร้างความสัมพันธ์ของบรรดาขุนนางใหญ่ในราชสำนัก ให้ความรู้สึกของกันและกันก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง งานเลี้ยงล่าปลาปีนี้ยังคงเหมือนเช่นเคย บรรดาขุนนางและชนชั้นสูงที่ได้รับเทียบเชิญเหล่านั้น ไม่มีใครไม่แต่งกายสดใสสวยงาม บุรุษแต่งกายประณีต สวมชุดแพรไหม สตรีงามหยดย้อยดุจบุปผาสะโอดสะอง เพราะฝ่าบาทพระชนมพรรษายังน้อย ดังนั้นในช่วงสองปีที่ผ่านมา เมื่อเชื้อพระวงศ์จัดงานเลี้ยงต่างๆ จึงให้ไทฮองไทเฮาเป็นผู้ออกหน้าดำเนินงานทั้งสิ้น สิ่งที่ปีนี้แตกต่างไปจากปีที่ผ่านมาเล็กน้อยคือ นอกจากเซ่อเจิ้งอ๋องเจ้าจริง และบรรดาเชื้อพระวงศ์คนอื่นๆ ที่ถูกแต่งตั้งเป็นชินอ๋องหรือจิ้นอ๋องแล้ว ยังมีอันอีจิ้นจู ที่ไทฮองไทเฮาทรงรับเป็นธิดาบุญธรรมอีกคนหนึ่ง นับจากครั้งก่อนที่จางฝูไหลลอบปรงพระชนฮ่องเต้ไม่สำเร็จ ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองที่ไปลั่วเจิงได้เผยโฉมหน้าต่อบรรดาขุนนางบุคคลที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ ขุนนางใหญ่ในเหตุการณ์จำนวนไม่น้อย ต่างวางแผนกันอยู่ในใจตอนนี้คุณหนูของจวนโหผู้นี้ไม่เพียงถูกไทฮองไทเฮาชื่นชม ยังได้รับความไว้วางพระทัยจากฮ่องเต้ เกียรติยศนี้มิใช่สิ่งที่ทุกคนจะได้รับ ขุนนางใหญ่จำนวนไม่น้อยต่างกำลังคิด หากบุตรชายของตนได้แต่งคุณหนูตระกูลไปเข้าบ้านมาเป็นภรรยา อาจมีส่วนช่วยเหลือในหน้าที่การงานกับตำแหน่งขุนนางในภายภาคหน้าอย่างใหญ่หลวงแน่นอน ขุนนางใหญ่เหล่านี้เข้าใจเรื่องราวระหว่างตระกูลเซินกับตระกูลไปเมื่อครั้งนั้นอยู่บ้างระดับหนึ่ง แต่เรื่องผ่านไปนานเพียงนี้แล้ว คงมีอยู่ไม่กี่คนที่ยังจดจำเรื่องที่ผ่านมาไม่ยอมลืมเลือน ยิ่งไปกว่านั้น คนเหล่านี้มิใช่คนโง่งม เหตุผลที่ตระกูลเซินขอถอนมั่นตระกูลไปในตอนนั้น คือคุณหนูไปไม่รู้จักขนบธรรมเนียมประเพณี หยาบคายเอาแต่ใจ แต่จากที่ได้สัมผัสมาสองสามครั้ง พวกเขาพบว่าคุณหนูไปรูปโฉมสง่างาม กิริยาอ่อนช้อย วาจาสุภาพมีมารยาท ไม่สอดคล้องกับความผิดที่หูหยินผู้เฒ่าเซินใส่ร้ายไว้แม้แต่น้อยไม่รู้จริงๆว่าตอนนั้นตระกูลเซินถูกอะไรเข้าสิง ถึงได้ปฏิเสธสตรีที่งดงามเช่นนี้ได้ ดังนั้นขุนนางใหญ่บางคนจึงเกิดความคิดที่จะสานสัมพันธ์กับไปลั่วเจิง ตักเตือนบุตรชายของตนเป็นการส่วนตัว พยายามไปปรากฏตัวต่อหน้าอันอีจิ้นจู่ให้มากที่สุด ต่อให้มิอาจแต่งเป็นสามีภรรยา ก็ห้ามผูกแค้นกับชนชั้นสูงผู้นั้น ในสายพระเนตรไทฮองไทเฮาผู้นี้เป็นอันขาดเป็นดังเช่นปีที่ผ่านมา งานเลี้ยงล่าปลาในวังหลวงจัดอย่างหรูหราโออายิ่ง ไทฮองไทเฮาสวมฉลองพระองค์หงสีแดงอมม่วง ปักปิ่นระยะที่พระเกศา ถึงแม้ทรงพระชราภาพ แต่พลังอำนาจยังคงไม่ลดน้อยลง ทุกคนคุกเข่าถวายบังคมไทฮองไทเฮากับฮ่องเต้ตามกฎระเบียบในวัง เมื่อเสียงเครื่องสายอันแผ่วเบานุ่มนวลดังขึ้นช้าๆ บรรดาแขกเหรื่อในงานจึงทยอยกันกลับไปนั่งยังตำแหน่งของตน นับตั้งแต่อู่ไท่เฟยออกมาปรากฏตัวในงาน ดวงตาหลุกหลิกวนเวียนอยู่ที่ไปลั่วเจิงไม่ไปไหน ด้วยฐานะแม่ทัพขั้นสองในราชสำนัก แม่ทัพเวยอู่เฉินฟางไม่มีทางถูกลืมเลือน อยู่นอกเหนือโอกาสเช่นนี้ไปลั่วเจิง หลังจากวันนี้ไป ข้าจะคอยดูว่านางคนชั้นต่ำแพทย์สยาเช่นเจ้า ยังจะยิ้มอย่างเจิดจรัสน่าหลงไหลเช่นนี้อยู่ได้หรือไม่ กล่าวถึงไปลั่วเจิงในวันนี้ ด้วยการจัดแจงอันพิถีพิถันของไทฮองไทเฮา นางสวมชุดกระโปรงยาวแบบชาววังสีฟ้าอ่อน คลุมด้วยผ้าโปร่งบางเบาสีอ่อนอีกชั้นหนึ่ง กระโปรงพริ้วไหว แขนเสื้อพเยอพยาบ กอบกับดวงหน้างามล้ำเลิศ ที่แฝงความเยือกเย็นสง่างามของนาง ชั่วขณะหนึ่ง นางได้กดข่มบรรดาคุณหนูสูงศักดิ์ในงานเลี้ยงโดยไม่รู้ตัว แม่นางที่งดงามมักดึงดูดสายตาของคนรอบข้างเอาไว้ได้อย่างง่ายดายเสมอ นอกจากบรรดาทายาทชนชั้นสูงที่ตั้งใจพุ่งเป้าไปที่ไปลั่วเจิงแล้ว ผู้ที่มีสายตาร้อนแรงที่สุดก็คือเจ้าจิงกับเซินกูเฉิน คุณชายรองตระกูลเซิน กล่าวได้ว่าในบรรดาหนุ่มสาวชนชั้นสูงที่อยู่ในงาน ระดับการดึงดูดสายตาของเจ้าจิงกับเซินกูเฉิน เปรียบเทียบสูงต่ำกันมิได้ เพียงแต่คนแรกเปิดเผยเขี้ยวเล็บเกินไป ส่วนคนหลังก็ดูเก็บตัวสุขุม คนหนึ่งคือพระพันปีผู้ยิ่งใหญ่ อีกคนคือคุณชายรองแห่งจวนกัวกง มิว่ายื่นคนใดมาตรงหน้าเหล่าสตรี ต่างก็เป็นบุรุษระดับสุดยอดที่น่าช่วงชิง หลังจากบุรุษล้ำเลิศสองคนนี้นั่งลงแล้ว กลับถูกไปลั่วเจิงดึงดูดสายตาไว้พร้อมกัน โดยมิได้นัดหมาย จากสายตาจ้องมองร้อนแรงของพวกเขา บ่งบอกอย่างชัดเจน สองคนนี้ต่างมองอันอีจิ้นจู่เป็นเหยื่ออย่างเห็นได้ชัด เซินชัยโหรที่นั่งอยู่ในงานเลี้ยงมาโดยตลอด นับแต่ชั่วขณะที่นางเข้างานเป็นต้นมา ก็พุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่ตัวของเซ่อเจิ้งอ๋องเจ้าจริง เพียงแต่ไม่ว่านางจะชะมดชะม้อยนำเสนอตัวเองเช่นไร เซ่อเจิ้งอ๋องก็มิเคยจรดสายพระเนตรมาที่นางแม้สักแวบเดียว สิ่งที่ทำให้นางคับแค้นใจมากที่สุดคือ เมื่อมองตามสายพระเนตรอันหลงไหลของอีกฝ่ายไป นางพบว่าตัวการที่ช่วงชิงความสนพระทัยของเซ่อเจิ้งอ๋องไปทั้งหมด คือไปลั่วเจิงที่นางเกลียดเข้ากระดูกดำ สีหน้าท่าทางที่เปี่ยมด้วยความเครียดแค้นชิงชังของเซินชัยโหรถูกฮูหยินผู้เฒ่าเซินที่นั่งอยู่ข้างกายนางเห็นเข้าพอดี นางดึงแขนเสื้อของหลานสาวจากใต้โต๊ะ กล่าวเสียงเบาว่า อย่าเสียกิริยาต่อหน้าไทฮองไทเฮา ท่าทางของเจ้าเมื่อครู่ไม่น่าดูเอาเสียเลย เซินชัยโหรสงบจิตใจลง เหยียดปากพลางกล่าวอย่างไม่พอใจว่า ข้าไม่เข้าใจ นางผู้หญิงแซ่ไปนั่น มีดีที่ตรงไหนกัน นางเอาแต่จีบปากจีบคอ ดัดจริตเสแสร้งทั้งวัน แต่ไทฮองไทเฮา ฝ่าบาท และท่านอ๋อง ต่างยกย่องเชิดชูนางเสียเต็มประดา ฮึ ดูท่าทางจองหองของนาง คงนึกว่าตัวเองเป็นองค์หญิงไปแล้วจริงๆ เห็นแล้วมันน่าโมโหนัก นางเด็กคนนี้ ต่อให้เจ้าเกลียดนางเด็กแส่ไปฝังใจ ก็แก้ไขปัญหาตรงหน้ามิได้ แทนที่จะปล่อยให้ตัวเองนั่งโมโหเจียนตายอยู่ตรงนี้ ไม่สู้ทำใจให้สบาย รอดูละครสนุกฉากต่อไปจะดีกว่า เซินชัยโหรดวงตาเป็นประกายกล่าวว่า ท่านย่า หรือว่าท่านวางแผนเตรียมการอะไรไว้เจ้าคะ ริมฝีปากของฮูหยินผู้เฒ่าเซินเหยียดเป็นรอยยิ้มลึกลับ กล่าวว่า ข้าวางแผนเตรียมการอะไรไว้หรือไม่ เจ้านั่งอยู่ตรงนี้คอยดูก็แล้วกัน ภาพที่ย่าหลานตระกูลเซินคู่นี้นั่งกระซิบกระซาบกัน ฉายอยู่ในดวงตาของเซินกูเฉินที่นั่งอยู่ไม่ไกล ในมือของเขาถือจอกสุรา ท่าทางคล้ายกำลังจิบของเหลวที่อยู่ภายใน ดวงตาแหลมคมกลับกวาดมองทุกความเคลื่อนไหวโดยรอบงานเลี้ยงเซินกูหง คุณชายใหญ่ตระกูลเซินที่นั่งอยู่ข้างกายเขาสะกิดหัวไหล่เขาเบาๆ กล่าวด้วยเจตนาไม่เชื่อว่า อันอีจิ้นจูคือของดีหายากจริงๆ หากตอนนั้นพวกเราตระกูลเซินมิได้ถอนมั่นตระกูลไป ตอนนี้ของดีนั่นคงกลายเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลเซินเราไปแล้ว พูดตามตรงนะน้องรอง หากตอนนั้นอันอีจิ้นจูคือสตรีที่ท่านปู่หาให้ข้า ข้าไม่มีทางปล่อยให้ท่านย่าปฏิเสธสตรีที่งดงามเพียงนี้แน่ น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ
ตอนที่กล่าวประโยคนี้ออกมา ดวงตาของเซินกูหงทอประกายลุ่มหลง ส่วนไปลั่วเจิงที่ถูกเขาจับจ้องไม่วางตา ถูกเขามองราวกับเป็นเป้าหมายล่าสวาทปรารถนาช่วงชิงเหยื่อนั้นมาอยู่ในมือจับฉีกกินลงท้องเซินกูเฉินปลายตามองอีกฝ่ายด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก กล่าวเสียงเย็นชา
ในเมื่อข้างกายท่านมีจิ้นจูอยู่แล้ว ก็อย่ามัวแต่คิดถึงคนอื่นอยู่เลย อย่างน้อยก่อนที่หลิงซีจิ้นจูจะแต่งเข้าตระกูลเซินอย่างเป็นทางการ ชื่อเสียงความเจ้าชู้ของท่านมิอาจให้ใครล่วงรู้ได้ ฮึ
เซินกูหงแค่นหัวเราะอย่างไม่เห็นด้วย กล่าวว่า
มีประโยคนึงกล่าวได้ดี ตายใต้ดอกโบตัน เป็นผีก็ยังสง่า ลุ่มหลงในความงาม คือสัญชาตญาณของบุรุษทุกคนในใต้หล้านี้ ยิ่งไปกว่านั้น ข้าอายุยี่สิบกว่าปีแล้ว ต่อให้หลิงซีจิ้นจูผู้นั้นสูงส่ง น่าทนุถนอมเพียงใด สุดท้ายก็เป็นเพียงดอกไม้ประดับบ้าน ที่ชวนมองแต่ใช้งานไม่ได้จริง ต่อให้วันหนึ่งแต่งเข้าตระกูลเซินของพวกเรา ใช่ว่านางจะรู้จักเอาอกเอาใจข้าได้ดีเท่ากับบรรดาหญิงงามในหอคณิกาเหล่านั้น แน่นอน ในวันหน้าฐานะฮูหยินเศร้ากัวกงข้ายังคงมอบให้นาง เพียงแต่ในอนาคตข้าอยากรักใคร่เอ็นดูสตรีนางได้ หลิงซีจิ้นจูไม่มีสิทธิ์ออกเสียง
เมื่อเซินกูเฉินได้ยินเขาเอ่ยคำว่าเศร้ากัวกงสามคำนี้ ประกายเย้ยหยันและดูแคลนวูบหนึ่งว่าผ่านดวงตาก่อนจะเลือนหายไป พี่ใหญ่ของเขาผู้นี้สำคัญตนผิดอย่างแท้จริง ไม่ลองคิดดูบ้าง หากหลี่ชินอ๋องทราบความประพฤติในยามปกติของเซินกูหง การแต่งงานของตระกูลเซินกับตระกูลหลี่สุดท้ายแล้วจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ถึงแม้ดวงตาเขาจะแฝงความดูแคลน แต่ปากกลับมิได้กล่าวอะไรมากต่อเรื่องนี้ ขณะที่ทางตระกูลเซินต่างมีความคิดอยู่ในใจ บรรดาไท่เฟยในวังหลังก็เปลี่ยนหัวข้อสนทนาไปที่ไปลั่วเจิง โดยปกติไท่เฟยเหล่านี้ใกล้ชิดสนิทสนมกับอู่ไท่เฟยอย่างยิ่ง ก่อนมางานเลี้ยงล่าปลา อู่ไท่เฟยเคยพูดกับสตรีเหล่านี้เป็นในว่า ตอนนี้ไทฮองไทเฮาทรงเป็นห่วงอันอีจิ้นจูเหลือเกิน อันอีจิ้นจูอายุจวนจะสิบเก้าปีแล้ว กลับยังไม่มีคุณชายตระกูลใดไหว้วานมาสู่ขอ ไทฮองไทเฮาฐานะสูงศักดิ์เรื่องประเภทนี้ย่อมไม่อาจเอ่ยพระโอษฐ์ด้วยพระองค์เองได้ หากบรรดาไทเฟยเหล่านี้อยากเอาพระทัยไทฮองไทเฮา ก็มาแสดงความเป็นห่วงเรื่องการแต่งงานของจิ้นจูต่อเบื้องพระพักตร์ไทฮองไทเฮากันดีกว่า ไทฮองไทเฮาจะได้ทรงรู้สึกดีกับพวกนาง โดยปกติไทเฟยเหล่านี้ต่างเชื่อฟังและปฏิบัติตามอู่ไทเฟยอยู่แล้ว จึงเชื่อถือไม่สงสัยในคำพูดของอีกฝ่าย ดังนั้นหลังจากงานเลี้ยงเพิ่งเริ่มได้ไม่นาน บรรดาไทเฟยก็ยกยอไทฮองไทเฮาว่าทรงโชคดียิ่งนักที่ได้สตรีงดงามผู้หนึ่งเป็นธิดาบุญธรรม พางเปรยเรื่องการแต่งงานของอันอีจิ้นจู่อย่างระมัดระวัง ผู้ที่เอ่ยเป็นคนแรกคือหลิวไทเฟย ซึ่งใกล้ชิดกับอู่ไทเฟยที่สุด ครั้นไทเฟยคนอื่นๆ เห็นหลิวไทเฟยเอ่ยปาก ก็กลัวเหลือเกินว่าตนเองจะไม่มีโอกาสได้หน้า จึงเริ่มแย่งกันแสดงความเป็นห่วงเป็นใยต่ออันอีจิ้นจูอย่างไม่มีใครยอมใคร
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ